สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก ชาวสองชาวสปปลาวนะคะ แล้วก็ชาวชาติต่างๆที่เป็นแฟนคลับของอาจารย์นะคะ รวมถึงสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกด้วย ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ วันนี้กลับมาพบกันกับอาจารย์ณรีในการทำคลิปพิเศษนะคะสำหรับดาวเสาร์ย้ายครั้งใหญ่ในรอบ สามสิบ ปีนะคะ จะมีผลกระทบอะไรกับชาวลัคนาราศีพฤษภบ้างนะคะ คลิปนี้เป็นของชาวพฤษภค่ะ วันที่ในการแบ่งราศีคลิกดูได้ใต้ชื่อคลิปนะคะอาจารย์แบ่งแบบไทยนะคะ ส่วนใครจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์เข้ามาได้ณรีลดาหกสิบห้านะคะ ใครอยากรู้ว่า ดาวเสาร์ในดวงชะตาของเราเป็นอย่างไรนะคะ สามารถดู ในแบบเลขเจ็ดตัวนะคะ ในแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ จะดูได้ทักษะจรของเราเป็นยังไง ดาวเสาร์เป็นยังไง ดาวเสาร์ในพื้นดวงเป็นอย่างไรนะคะ รายละเอียดค่าครูก็อยู่ใต้ชื่อคลิปเช่นกันนะคะ สำหรับพลังงานของ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ เเดี๋ยวนะคะ ใบแรกนะคะ คุณได้ conception นะคะ ต้องส่องหน่อย <laughs> ลืมใส่แว่น concept นะคะ เหมือนกับในช่วงเวลาของ ตั้งแต่หนึ่งมีนาหกหกนะคะ หรือที่ผ่านมาเนี่ย ในช่วงเวลานี้นะคะ ชาวพฤษภคุณกำลังมีมุมมองอะไรบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของชีวิต เกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงาน เกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนอะไรบางอย่างนะคะ หรือมันเกิดไอเดียเกิดอะไรบางอย่างในการที่จะพัฒนาตัวเอง พัฒนาเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ มันมีเหมือนกับ มุมมองอะไรบางอย่างที่มันเป็นรูปเป็นร่าง มันก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาแล้วคุณรู้สึกว่า เออมันรวบรวมความคิด มันรวบรวมไอเดียต่างๆนะคะ เป็นรูปเป็นร่างหรือพร้อมนะคะ ที่จะเริ่มลงมือทำหรือ เริ่มทำให้มันเป็นจริงหรือว่า เริ่มสานฝันให้เป็นกิจการเป็นธุรกิจที่มันใหญ่โตขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะคะ เพราะนั้นในช่วงเวลานี้นะคะ อาจจะ เหมือนกับมันมีโจทย์ชีวิตอะไรขึ้นมาบางอย่างที่ชาวพฤษภเองนะคะ อยากจะทำให้มันสำเร็จ อยากจะทำให้มันเป็นจริงนะคะ ในช่วงเวลา สอง ปีนะ เพราะเสาร์ย้ายก็ หนึ่งมีนาหกหกนะคะ ถึง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ สองปี สอง เดือนนะคะ นะ เพราะนั้นอะไรบางอย่างที่มันผุดขึ้นมาในไอเดียในหัวสมองของเรา หรืออะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่า เฮ้ยมันใช่นะคะ มันเป็นอะไรที่ใช่ มันเป็นแบบนิยามใหม่ของชีวิต <laughs> นะคะ มันเป็นนิยามใหม่ที่ทำให้มันเป็นบทบาทอะไรบางอย่างที่ชาวพฤษภคุณอาจจะ รู้สึกว่าอยากเปลี่ยนแปลงอยากพัฒนาชีวิตของคุณให้ไปไกลกว่าเดิมนะคะ ไปตามใจฝันก็ได้ค่ะ ดูสิเป็นรูปหัวใจเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เอ่อ มีพลังงานนะคะ โอเคนะคะ มีพลังงานของ willingness นะคะ เหมือนกับชีวิตความเป็นอยู่อะไรบางอย่างที่มันจะดีขึ้นพัฒนามากขึ้นนะคะ มันเติบโตได้ ได้ดีขึ้นมากๆนะคะ บางคนอาจจะเป็นเรื่องของการเรียนนะคะ เรียนต่อศึกษาต่อในลู่ทางอะไรใหม่ๆที่เหมือนกับว่า เอ่อ อยากที่จะลองทำนะคะ อยากที่จะลอง เหมือนกับ ไปในเส้นทางอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ อาจบางคนอาจจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานธุรกิจอะไรใหม่ๆที่มันจะเพิ่มเติมเข้ามาก็ได้นะคะ ไปตามความปรารถนาไปตามคอนเซปต์อะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่อ่ะมันจำเป็นต้องต้องทำแล้วนะคะ กับนิยามบทใหม่ของชาวพฤษภนะคะ หรือบางคนเป็นในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะ เปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนใหม่ เป็นคนที่ดูดีกว่าเดิมนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะของ อยากเปลี่ยนแปลงหน้าตานะคะ ไปทำศัลยกรรม เปลี่ยนแปลงรูปร่างให้หุ่นดีหุ่น firm อะไรยิ่งกว่าเดิมก็ได้นะคะ ในช่วงเวลานี้ บางคนกลับมารักตัวเองดูแลตัวเองให้ดีมากขึ้นก็ได้นะคะ อันนี้อะไรเอ่ย Make a wish นะคะ เป็นไพ่ของการอธิษฐานขอนะคะ ชาวพฤษภ ใครที่ไม่เคยมูจะได้มูแล้วนะ จะรู้สึกนะคะ เหมือนบางทีบางคนมีความฝันที่ยิ่งใหญ่มากๆ แล้วบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันจะเป็นจริงไหม มันจะไกลเกินฝันไหมนะคะ บางคนอาจจะอาศัยพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือบูชานะคะ ในการอธิษฐานขออะไรบางอย่าง ขอให้ความฝัน ขอให้สิ่งที่คุณตั้งใจทำเนี่ยมันเป็นจริงนะคะ บางคนกำลังจะได้รับการตอบรับนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากพลังงานที่ดีๆ ที่จะสร้างโอกาสนะคะ ให้คุณได้ค้นพบคำตอบ ค้นพบ เอ่อ สิ่งที่คุณต้องการทำนะคะ ความหมายของชีวิตของคุณ แล้วก็กำลังเดินหน้าต่อไปกับความฝันตรงนี้นะคะ โอ้ victory and success นะคะ เพราะนั้นอย่าท้อนะชาวพฤษภนะคะ สิ่งที่คุณกำลังพยายามทำอาจารย์ว่ามันมาถูกทางแล้วนะคะ ขอให้สู้ต่อไปเพราะว่าโอกาสของชัยชนะแล้วก็ประสบความสำเร็จเนี่ยมันจะเป็นของคุณนะคะ ช่วงเวลา สอง ปีกว่าตรงนี้นะคะ สู้ๆนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ลงมือทำมัวแต่คิดนะคะ ต้องรีบวางแผนต้องรีบลงมือทำแล้ว อือหือ accelerated motion นะคะความฝันอะไรบางอย่างที่มันกับว่าชาวพฤษภคุณจะไปคว้าดาวดวงนั้นมาอยู่ในมือของคุณแล้ว บางคนอาจจะฝันไกลนะคะ ฝันยิ่งใหญ่อยากเดินสายในการประกวด สิ่งที่เป็นพรสวรรค์ สิ่งที่เป็นความสามารถพิเศษของคุณนะคะ บางคนอาจจะเป็นลักษณะของการร้องเพลง การประกวดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความสามารถพรสวรรค์ที่คุณใฝ่ฝันมานานแล้ว แล้วไม่กล้าลงมือทำนะ เพราะนั้น ต้องต้องกล้านะคะ ชัยชนะจะเป็นของคุณนะคะ มาลุ้นกันต่อนะ บางคนแบบเขาเรียกว่าฝันให้ไกลแล้วก็ไปให้ถึง เอ่อ sacrifice นะคะ เหมือนกับว่าชาวพฤษภเองนะคะ บางทีสิ่งที่คุณฝัน สิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ย มันเป็นในลักษณะของการที่จะได้สิ่งดีๆ ได้มีหน้าที่การงานที่มั่นคง ได้มีเงินเดือนที่ดี ได้มีรายได้ที่ดีเข้ามาเพื่อ เพื่อเลี้ยงดูคนในครอบครัวนะคะ มันเป็นอะไรบางอย่างที่เหมือนกับชาวพฤษภบางคนเนี่ยทุ่มเทกับคนที่คุณรักนะคะ เสียสละอุทิศตัวให้กับคนที่คุณรัก แล้วก็อาจจะทำงานหนัก โหมงานหนักมามากๆก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้มันเหมือนกับมีความพยายามก้าวใหม่ๆที่เข้ามาที่คุณอยากจะยอมเหนื่อยยากนะคะ เพื่อที่จะทำในสิ่งดีๆให้กับคนที่คุณรัก หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอยากทำอะไรเพื่อสังคมก็ได้นะคะ การอุทิศตัว การได้เข้าไป สู่อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าทำแล้วคุณได้ช่วยเหลือคนอื่น ทำแล้วคุณได้ ได้ความรู้สึกดีๆ ความภาคภูมิใจในตัวเองกลับคืนมา ไม่จำเป็นว่าจะต้องได้เป็นเงินทองนะคะ บางคนอาจจะมีลักษณะของการเข้าไปช่วยในฐานะจิตอาสาหรืออะไรบางอย่างเข้าเข้ามาด้วยนะคะ ในช่วงสองปีนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะดูกันต่อนะคะ เอ่อ เอ่อ so อันนี้เป็น เป็นคำอะไรที่อาจารย์รู้สึกมันอ่านยากนะคะ sovereign sovereignty อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เป็นลักษณะของการได้ครอบครองอะไรบางอย่างนะคะ การได้ ได้สิ่งที่ดีๆนะคะ ในการที่จะ บางคนอาจจะอยากมีบ้านนะคะ อยากมีความมั่นคงอะไรบางอย่างนะคะ อยากมีธุรกิจ อยากมีกิจการอะไรบางอย่างนะคะ อยากสร้างอาณาจักรของคุณ ธุรกิจของคุณหรืออะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งคุณอาจจะต้องพึ่งพาในเรื่องของ ความช่วยเหลือนะคะ การมี connection การได้มีลูกค้ารายใหญ่ มีคนที่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ ในการทำให้หน้าที่การงานธุรกิจของคุณเนี่ย มันสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะ เพราะนั้นตรงเนี้ยเหมือนคุณแบบ ตัวเล็กแต่ว่าคุณฝันไกล คุณคิดใหญ่นะคะ แต่ว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะ เมื่อคุณตั้งใจแล้ว การเดินหน้าต่อไปเนี่ย เหมือนกับความสำเร็จเนี่ยจะเป็นของชาวพฤษภนะคะ อืม forgiveness นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ คุณกำลังจะได้ ปลดปล่อยความรู้สึกอะไรบางอย่างจากใจนะคะ ความเศร้า ความรู้สึกเหมือนกับว่าโทษตัวเองนะคะ หรืออาจจะโทษคนอื่น คุณรู้สึกว่าไม่อยากยึดติดกับความรู้สึกตรงนี้แล้ว ปลดปล่อยมันไปจากใจนะคะ ให้อภัยแล้วจิตใจสบายมากขึ้นนะคะ หรือบางทีอาจจะเป็นลักษณะของการเข้ามางอนง้อขอคืนดีกับคนรักนะคะ หรือคนรักก็มางอนง้อขอคืนดีกับคุณก็ได้นะคะ มีไพ่ของการให้อภัยนะคะ จบกันแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะ หรือบางทีเป็นเรื่องราวของการเข้าใจผิด การไกล่เกลี่ยกันสำเร็จในชั้นศาลในอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ แล้วก็หลุดพ้นจากปัญหาต่างๆ ด้วยความเข้าใจกันนะ เอ่อ มีไพ่ของ เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตดูนิดนึงนะคะ ค่ะ กับคำว่า โซนี่นะคะ เป็นโซนี่นะคะ ตอนแรกอาจารย์จะบอก เอ๊ะ มัน sorry มันเป็นอะไรนะคะ เป็นโซนี่นะคะ เหมือนกับว่าน่าจะเป็นลักษณะของ เป็นคำที่เขาบอกว่าภาวะนะคะ ภาวะที่อาจจะเป็นมีผู้ซื้อคนเดียวนะคะ ในตลาดหุ้นในอะไรบางอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังก็คือในเรื่องของธุรกิจการค้านะคะ เอ่อ มันอาจจะมีลูกค้าเข้ามาน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเหมือนกับว่า พยายามแก้ไขปัญหาต่างๆ เพื่อให้อุปสรรคเนี้ยมันผ่านพ้นไปได้นะคะ หรือว่าอะไรที่เราทำอยู่ในช่วงแรกๆอะที่มันอาจจะดูนิ่งๆ ดูเหมือนกับไม่ได้รับเสียงตอบรับ ไม่ได้รับความสนใจเท่าที่ควรนะคะ เพราะนั้นตรงนี้เหมือนกับว่าตัวของเราเนี่ยอาจจะต้องถ้าดูจากไพ่ตอนแรกเลยนะคะ มีการกำหนด เอ่อ ในเรื่องของ นิยามของสินค้า นิยามของการให้บริการที่แบบว่ามันชัดเจน มันดึงดูด มัน เอ่อ เร้าใจให้คนมาซื้อสินค้ามาใช้บริการของเรานะคะ หรืออาจจะมีอะไรบางอย่างเป็นคอนเซปต์ที่สร้างเอกลักษณ์ บางคนก็อาจจะเป็นเหมือนกับว่า เอ่อ คอนเซปต์ของอะไรดีอะนะคะ เป็นเหมือนกับคำพ้องเสียง เป็น เอ่อ เช่นของอะไรดีนะ เช่น เอ่อ สมมติว่าเป็นลักษณะของตัวโตเกียวนะคะ โตเกียวอร่อยถูกใจต้องโตเกียว ยักษ์ใหญ่ เอ่อ เท่านั้นนะ อารมณ์แบบอย่างเงี้ย <laughs> นะคะ มันต้องมีคอนเซปต์มีอะไรบางอย่างที่เข้ามาช่วยทำให้สินค้าบริการคุณเป็นที่รู้จักได้ง่ายนะคะ ดึงดูดใจลูกค้าให้มาใช้บริการมากๆนะคะ หรือบางทีการตั้งชื่อเปลี่ยนชื่อบริษัทเปลี่ยนชื่อสินค้าอะไรบางอย่างใหม่แล้วมันปังกว่าเดิมก็ได้นะคะ อ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อซิว่าแล้ว เรื่องราวจากไพ่ทาโร่จะเป็นยังไงบ้างนะคะ จริงอาจารย์ชอบไพ่ชุดนี้เพราะว่ามันเหมือนกับมันเป็นการโคจรของดวงดาวอะไรบางอย่างนะคะ เป็นรูปก้นหอยมาเลย นะคะ ก็เลยเอามาใช้ในช่วงเวลาที่ดาวเสาร์ย้ายนะคะ ลุ้นกันต่อนะคะ กับพลังงานจากไพ่ทาโร่นะคะ ชาวพฤษภ มีไพ่ของเจ็ดถ้วย โอ้โห ขึ้นมาเป็นไพ่ของการใช้ความคิดสร้างสรรค์ การมีไอเดียอะไรบางอย่าง หรือไอเดียที่แปลกใหม่ไม่ซ้ำแบบใครเข้ามานะคะ หรือเป็นช่วงเวลาที่ความฝันของคุณเนี่ยมันกลับมาบรรเจิด มันกลับมาเจิดจ้า มันกลับมาชัดเจนในความรู้สึก ชัดเจนในความต้องการของคุณนะคะทำให้คุณมี passion อีก passion อีกครั้งหนึ่งนะคะในชีวิตที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง หรือแก้ไขสถานการณ์อะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าตอนนี้มันดูนิ่งๆ มันดูเงียบๆนะคะ หรือสถานการณ์ในเรื่องของชีวิตที่มันรู้สึกมันเบื่อๆ มันทำอะไรซ้ำๆอยู่กับที่นะคะ ใช้ความคิดสร้างสรรค์หรือทำอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้าง หรือถ้าเกิดว่าสินค้าบริการของเราตอนนี้มันดูนิ่งๆ มันดูเงียบๆ มันยังไม่ได้รับเสียงตอบรับนะคะ อาจจะต้องมีอะไรใหม่ๆ ใส่เข้าไปไอเดียอะไรบางอย่างนะคะ กระตุ้นนะคะ ยอดขายกระตุ้นอะไรบางอย่าง เหมือนกับดาวเสาร์ย้ายครั้งนี้นะคะ ชาวพฤษภนะคะ พระเสาร์เนี่ยเขาชอบให้คนเนี่ยมีความพยายามอดทนนะคะ พระเสาร์เป็นดาวที่แบบว่าอดทนมากๆ พยายามหนักมากนะคะ เป็นดาวที่แบบว่าเวลาที่จะ ให้โทษทุกข์กับใครก็เขาก็ให้ ให้ค่อนข้างนานนะคะ แต่เวลาที่จะให้สิ่งดีๆเขาก็ให้เยอะนะคะ เพราะนั้นถ้าเกิดเราพยายามเนี่ยนะคะ เราทำการต่อสู้ เราทำการที่จะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ อาจจะว่าสิ่งที่คุณได้เนี่ยมันจะต้องได้มาแบบไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะ นะ เพราะนั้นไพ่ขึ้นมานะคะ เจ็ดไม้เท้านะคะ เลขเจ็ดก็เป็นพลังงานดาวเสาร์นะคะ เสาเล็ก โอ้ เจ็ดไม้เท้าแล้ว The Star เป็นไงล่ะนะคะ เพราะนั้น เหมือนกับไพ่บอกว่าให้คุณพยายามนะคะ สิ่งที่คุณฝัน สิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะ ขอให้มันชัดเจนอยู่ในใจ ขอให้มันชัดเจนอยู่ในความรู้สึกของคุณนะคะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทุกอย่างนะคะ เพื่อที่จะไปให้ถึงนะคะ ดวงดาวดวงนั้นที่คุณฝันไว้ให้ได้นะคะ ดูที่ The Star เข้ามาแล้วนะคะ มีโอกาสมีลู่ทางอะไรใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ หรือเป็นข่าวดีอะไรบางอย่างจากแดนไกลก็ได้นะคะ มีไพ่ของราชาไม้เท้า อาจจะมีคนที่อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ที่เข้ามาช่วยเหลือนะคะ อาจจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีเป็นเจ้านายนะคะ เป็นคนที่คุณเข้าไปขอความช่วยเหลือขอคำแนะนำกับเขา แล้วเขาก็ช่วยส่งเสริมนะคะ ในสิ่งที่คุณกำลังจะทำเนี่ยให้มันมีโอกาสเติบโตได้ดีมากขึ้นนะคะ พลังงานของแปดไม้เท้า เจ็ดไม้เท้า แปดไม้เท้า เพราะฉะนั้นต้องยอมเหนื่อยนะ ชาวพฤษภนะคะ ยอมเหนื่อย ยอมสู้ ยอมติดต่อนะคะ เดินหน้าด้วยนะคะ โอ้โห ต้องลุยมากๆนะคะ ในช่วงเวลาของดาวเสาร์ย้ายครั้งนี้นะคะ บางคนอาจจะต้องมีการเดินทางติดต่อนะคะ กับลูกค้าต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศ แต่ว่าสิ่งที่คุณพยายามนะคะ มันจะทำให้คุณเนี่ย ประสบความสำเร็จนะคะ อย่างมั่นคงมากๆ สี่ไม้เท้าที่อยู่ภายใต้ The Star นะคะ บางคนนะจะรู้สึกว่าถ้าได้เริ่มต้นทำมาแล้วนะคะ ความสำเร็จมันจะมาปังมากๆ สมดังกับที่คุณหวังนะคะ อาจจะเหมือนกับตั้งตัวได้นะคะ ชีวิตอยู่ตัวมีอิสรภาพในเรื่องของการใช้ชีวิตหรืออิสรภาพทางการเงินเข้ามานะคะ แต่บางคนที่อาจจะเพิ่งเริ่มต้นทำเนี่ยนะคะ อย่างน้อยที่สุดคุณอาจจะมีอะไรที่เป็นของตัวเองนะคะ ได้บ้านได้รถที่เป็นของตัวเอง หรือว่าได้มีธุรกิจอะไรบางอย่างนะคะ เป็นอาชีพที่มั่นคงให้กับตัวเองนะคะ เป็นการเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงชีวิตที่สดใสแล้วก็สวยงามมากๆก็ได้นะคะ ในช่วงเวลาของดาวเสาร์ย้ายนะคะ เพราะนั้นใครที่ยังไม่เริ่มต้นขอให้เริ่มนะคะ ใครที่เริ่มต้นมาแล้วมันอาจจะสะดุดมันอาจจะหยุดลงอะไรบางอย่าง ขอให้เดินหน้าต่อไปนะคะ เพราะว่าความฝันของคุณเนี่ยมันอาจจะแบบ ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ที่จะเป็นจริงนะคะ ขออภัยนะคะ หรือบางคนน่ะมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางนะคะ เดินทางไปเริ่มต้นใหม่นะคะ The Star อย่างที่คุณฝันไว้ บางคนอาจจะได้เดินทางไปเรียนต่อไปทำงาน ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ The Star ก็เป็นเหมือนกับไพ่ของการไปลงหลักปักฐานนะคะ สี่ไม้เท้าลงหลักปักฐานที่ไหนที่ใหม่ๆก็ได้นะคะ ที่คุณอยากไปนะคะ อาจจะมีคนที่เป็นชาวต่างประเทศนะคะ มีญาติพี่น้องที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล เพื่อนมิตรสหายที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลคอยช่วยเหลือนะคะ ให้คุณทำสิ่งนี้สำเร็จก็ได้นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ หรือความรักอ่ะอาจจะได้เจอรักทางไกลนะคะ มีโอกาสไปเริ่มต้นไปใช้ชีวิตอยู่ต่างถิ่นแดนไกลกับเขาด้วยนะนะคะ ชาวพฤษภจะโกอินเตอร์แล้วนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะคะ มีไพ่โอ้ The Fool นะคะ มันเป็นการปลดปล่อยอะไรบางอย่าง หลังจากที่มันเหนื่อยกับปัญหา มันต้องแก้ปัญหาซ้ำๆเดิมๆนะคะ เหมือนกับคุณจะแก้สำเร็จแล้วก็ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากอะไรบางอย่าง โอ้ได้รับความยุติธรรมด้วยนะคะ ตอนนี้ใครที่เหมือนกับว่าเจอสัญญาทาสเจอการใช้แรงงานทาสมากๆนะคะ คุณจะมีการปลดปล่อยตัวเองออกจากตรงนี้นะคะ ไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ไปสู่ ที่ใหม่ที่ทำงานใหม่โอกาสใหม่นะคะ ที่มันแฟร์ๆกับเรา มันให้ความยุติธรรมกับเรามากกว่านะคะ โดยได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนจากคนที่มีน้ำใจกับคุณนะคะ อาจจะไม่ได้รู้จักมาก่อนก็ได้ แล้วก็คุณไปอยู่ตรงนั้นแล้ว โอ้โห The Fool แล้วก็ Justice แล้วก็สามถ้วย คุณจะเจอเพื่อน เจอทีมงาน เจอสิ่งแวดล้อม เจอคนใหม่ๆที่ดีกับคุณมากๆนะคะ เพราะนั้นบางทีชีวิตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะ ชาวพฤษภ มีไพ่ของห้าเหรียญนะคะ แล้วว้าว Lovers นะคะ ความรักก็มานะคะ เหมือนกับมีพลังงานความรักคนเก่าๆอาจจะเข้ามาขอคืนดี เข้ามาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรืออาจจะเสนอทางเลือกอะไรใหม่ๆนะคะ เสนอการลงทุนอะไรบางอย่างให้กับคุณด้วย หรือว่าบางคนเป็นคนใหม่ๆที่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมันมีโอกาสได้ทำธุรกิจอะไรบางอย่าง ได้โชคลาภจากคนรักนะคะ ได้สินสอดได้อะไรบางอย่าง มีไพ่ของสองดาบนะคะ โอ้ยบางคนเหมือนกับมีทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่ที่เข้ามาพร้อมๆกันนะคะ แต่ว่าสุดท้ายอ่ะคุณจะเลือกคนที่ดีกับคุณที่สุด คุณจะเลือกคนที่ซื่อสัตย์แล้วก็พร้อมที่จะดูแลคุณน่ะนะคะ อยู่ด้วยกันไปตลอดเป็นคนที่แสนดีนะ เหมือนกับคราวนี้คุณจะไม่เลือกด้วยด้วยความรักอย่างเดียว แต่คุณจะเลือกด้วยเหมือนกับ เอ่อเหตุผลความถูกต้องความดีงามนะคะ การที่จะมองการไกลการที่จะสร้างอนาคตไปด้วยกันสำหรับความรักนะคะ ส่วนในเรื่องงานอาจารย์รู้สึกว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์นะคะที่อาจจะมีการกู้นะคะ กู้เพิ่มเติมเพื่อมาลงทุนทำอะไรบางอย่างใหม่ๆนะคะ แต่ว่าตรงนี้มันมีความแบบกังวลมันมีความรู้สึกว่า จะลงทุนก้อนใหญ่ไปเลยไหมนะคะ เพราะนั้นถ้าดูจากไพ่ตรงนี้อาจารย์รู้สึกว่า อืมค่อยเป็นค่อยไปดีกว่านะคะ อย่างน้อยอ่ะคุณได้ลองพยายามทำในสิ่งที่คุณรักนะคะ คุณค่อยๆลงทุนไปกับมันนะคะ รอให้มันได้ผลกำไร รอให้มันได้แบบค่อยๆเติบโต แล้วก็ค่อยๆขยับขยาย ค่อยๆอะไรขึ้นมาดีกว่า เพราะว่าพอมันมีไพ่ของห้าเหรียญขึ้นมาแล้วอะนะคะ ถ้าเกิดคุณลงทุนเข้าไปตุ้มเดียว แล้วมีไพ่สองดาบเข้ามาด้วยนะคะ สถานการณ์มันอาจจะพลิกผัน มันอาจจะไม่แน่นอนนะคะ เพราะนั้นค่อยเป็นค่อยไปดีกว่านะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดู เพิ่มเติมให้นิดนึง มีไพ่ของอัศวินไม้เท้าค่ะ แล้วก็ราชาถ้วยนะคะ ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวพฤษภเดินหน้านะคะ เจรจาติดต่อสื่อสารเข้าหาลูกค้า หรือว่าเดินหน้านะคะ สร้างเครือข่ายสร้างพันธมิตรอะไรบางอย่าง หรือว่าจะได้รับการช่วยเหลือจากคนที่คุณรู้จักนะคะ กัลยาณมิตรที่ดีมากๆนะคะ ความเป็นหกถ้วย หรือบางคนอาจจะรู้สึกมันเป็นพลังของคนรักเก่าพยายามกลับเข้ามางอนง้อขอคืนดีนะคะ ขึ้นอยู่กับชาวพฤษภว่าถ้าคุณรู้สึกว่ามันยังไปต่อด้วยกันได้ มันยังกลับมาแล้วคุณแบบหกถ้วย คุณยังมีความรักความผูกพันกับเขามากนะคะ ก็สามารถที่จะให้โอกาสเขาได้นะ แต่ว่าต้องมีข้อแม้ด้วยว่ากลับมาครั้งเนี้ยเขาเป็นคนที่ดีกว่าเดิมหรือเปล่า ไฮโรแฟนต์นะคะ เขาพร้อมที่จะทำเพื่อคุณมากกว่าเดิมหรือเปล่านะ เพราะนั้น ก็เรื่องความรักนะอาจารย์รู้สึกว่าคิดให้ดีนะคะ แล้วก็ตัดสินใจให้ดีเลือกให้ดีนะ คุณจะมีโอกาสเลือกนะคะ ส่วนเรื่องของงานเรื่องของธุรกิจนะอาจารย์รู้สึกว่าบางคนอาจจะได้กลับมาทำอะไรบางอย่างที่เคยทำมานานแล้วหกถ้วยหรือที่พ่อแม่ที่ เอ่ออาจจะครอบครัวของเราเคยทำมาก่อน แล้วกลับมาทำได้ดีมากๆด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่า judgment อาจจะเป็นเรื่องของการสืบทอดนะคะ สิ่งที่เป็นพรสวรรค์ สิ่งที่อาจจะเคยทำมาตั้งแต่ต้นตระกูลหรืออะไรบางอย่างแล้วชาวพฤษภจะกลับมาพัฒนาทำมันแบบให้ได้ดีให้มันแบบ บูมให้มันปังมากๆขึ้นก็ได้นะคะ เนี่ยอัศวินไม้เท้ามาแล้วพร้อมลุยพร้อมสู้นะคะ อืม แล้วก็ judgment นะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณด้วยนะคะ หลังจากที่คุณได้ลงมือพยายาม รังสรรค์สร้างสรรค์นะคะ งานหรืออาชีพหรืออะไรบางอย่างที่สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของคุณนะ ชาวพฤษภนะคะ เพราะนั้นเหมือนกับเงื่อนไขตรงนี้นะคะ ดาวเสาร์ย้ายคุณต้องสู้คุณต้องลงมือทำนะคะ ต้องยอมเหนื่อยนะ จะบอกว่ามานั่งลงทุนเปย์เงินก้อนใหญ่แล้วไม่ทำอะไรอาจจะว่ามันไม่ใช่ละนะคะ เหมือนกับไพ่ตรงนี้บอกว่าคุณต้องลงมือทำไปคุกคีตีโมงไปอยู่หน้างานกับมันนะคะ ยอมเหนื่อยแล้วมันจะสำเร็จนะค่ะ ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับชาวพฤษภด้วยนะคะ เหนื่อยนะคะ เหนื่อยแล้วก็ อาจจะ ต้องแก้ปัญหาหน้างานนิดนึงนะ แต่จะรู้สึกว่าถ้าความสำเร็จมันเกิดขึ้น มันเป็นความสำเร็จที่ยั่งยืน แล้วก็เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ให้กับชาวพฤษภมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นดาวเสาร์เนี่ย สามสิบ ปีย้ายทีนึงนะคะ จะไปรออีก สามสิบ ปีข้างหน้า ถ้าเป็น อ๋อ คนที่อายุสัก สามสิบ อัพนะ ฉันก็ว่าน่าจะรอไม่ไหวแล้วนะคะ สู้กันตอนนี้ดีกว่านะคะ จะได้สำเร็จไปเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับชาวพฤษภเสมอนะคะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องของอาจารย์ณรีด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ